สวัสดีครับทุกคนเคยเห็นร้านนี้กันไหมครับชื่อร้านตำกระฉูดนะครับมีหลายคนบอกมาว่าอาหารอีสานร้านนี้อร่อยนะครับมีหลายสาขาแต่วันนี้ผมมาที่สาขานี้ครับสาขาพัฒนาการตัดใหม่อยู่ระหว่างซอย 94 และ 96 นะครับสังเกตง่ายๆจะมีป้ายสีส้มๆสะดุดตาเขียนว่าไก่ย่างเขาสวนกวางปลาเผาอบโอ่งนั่นแหละครับจอดรถได้เลยบรรยากาศก็จะมีในโซนหลังคามุงจากแล้วก็จะมีโซนห้องแอร์เย็นสบายนะครับที่นี่เป็นร้านอาหารอีสานขนานแท้ที่มีเมนูอร่อยหลากหลายเมนูเป็นร้านที่เหล่าบรรดา biker หรือว่านักเดินทางชอบมาแวะกินกันนะครับเมนูที่นี่จะเน้นไปทางอาหารไทยอาหารอีสานส้มตำปลาเผาไก่ย่างอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เมนูอื่นๆตามป้ายนี้เลยฮะจะเน้นความเข้มข้นความนัวของปลาร้าที่ทางร้านเขาคิดค้นสูตรขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ส้มตำอาหารทุกอย่างรสเผ็ดจัดจ้านสมกับสโลแกนตำกระฉูดแซ่บรสเด็ดน้ำลายกระฉูดเลยนะครับและนี่คือเมนูที่เราสั่งกันวันนี้ครับเริ่มจากตำซั่วแคบหมูก่อนแล้วกันเป็นตำขนมจีนใส่ปลาร้าใส่แคบหมูลงไปตำผสมกันเลยนะครับพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็โรยเม็ดกระถินปิดท้ายรสชาติของน้ำปลาร้ามันจะคลุกเคล้ากับเส้นขนมจีนได้ความแซ่บนัวครบรสกลิ่นปลาร้าหอมเตะจมูกแคบหมูก็จะได้ความกรุบกรอบแบบชุ่มน้ำส้มตำลงไปด้วยนะครับจานนี้ราคา 85 บาทต่อกันด้วยไฮไลท์จานยักษ์จานนี้เลยคือเหลาทะเลนะครับเป็นตำปลาร้าแล้วก็ใส่บรรดาของทะเลสดๆลงไปเป็นกุ้งสดหอยแครงลวกปูม้าเพิ่มความหอมด้วยผักชีใบเลื่อยนะครับแล้วก็เม็ดกระถินถาดนี้ราคา 220 บาทรสชาติเราบอกได้นะว่าจะเอาปลาร้าไม่ปลาร้าจะเอาเผ็ดไม่เผ็ดยังไงนะครับแต่ว่าอันนี้ที่เขาทำมาให้มันแซ่บอยู่แล้วครับเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนิดๆแต่จุดเด่นเลยก็คือปลาร้าเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันนัวเข้ากันไปหมดครับแล้วก็อันนี้เคยกินไหมครับเหลาหอยโข่งมันเป็นหอยตัวใหญ่ๆที่อยู่ในนาข้าวครับแต่ว่ามันจะคนละชนิดกับหอยเชอรี่นะหอยเชอรี่มันจะตูดแหลมหอยโข่งมันจะตูดทื่อๆแบบนี้นะครับราคาก็ต่างกันด้วยแหละหอยโข่งก็จะแพงกว่านะครับโลละเป็น100 up ขึ้นไปหอยเชอรี่ก็ 40-50 บาทนะครับเขาจะเอามาต้มให้สุกแล้วก็เอามาทำตำเหลานะครับความเผ็ดแซ่บของครกนี้คือเขาจะใช้ทั้งพริกชี้ฟ้าและพริกกะเหรี่ยงที่ขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ดและหอมอยู่แล้วแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะครับมีมะเขือเทศเชอรี่สีเขียวน้ำปลาร้าสูตรของทางร้านที่ขาดไม่ได้นะครับแล้วก็หอยโข่งเนี่ยจับมันโยนลงไปเลยครับสังเกตดูนะครับถ้ามีหอยต้องมีหน่อไม้นะครับของคู่กันแล้วก็ผักชีใส่ลงไปคลุกๆเสิร์ฟได้เลยครับอันนี้ก็แซ่บนะเราเอาไม้จิ้มฟันงัดมันออกมาได้เลยกินได้เนื้อหนึบๆผมว่ารสชาติมันไม่เลวเลยนะอารมณ์เหมือนกินหนวดหมึกทาโกะครับเหมือนกันแต่ว่าจะหนึบกว่าหน่อยเหลาหอยโข่งราคา150 บาทนะครับต่อมานี่เป็นเมนูก้อยเสือคั่วมีเนื้อติดมันเป็นเนื้อเสือร้องไห้นะครับมีตับมีผ้าคีริ้วมีสบายนาง4อเวนเจอร์เลยนะครับเวลารวมกันแล้วอร่อยมากมีใบมะกรูดดับคาวหน่อยแล้วก็เทเลือดลงไปปรุงรสแซ่บๆมีผงนัวพริกป่นข้าวคั่วน้ำมะนาวน้ำปลามีหัวหอมนะครับมีผักชีคือถ้าเป็นก้อยดิบอย่างนี้กินได้เลยนะครับแต่ถ้าให้ดีเนี่ยต้องเอาไปคั่วก่อนนะครับเลือดมันจะได้สุกแล้วก็เข้มข้นนะครับทุกอย่างก็จะสุกไปพร้อมกันแบบนี้มันจะหอมมากโรยพริกกระเทียมใบสะระแหน่เอาไว้กินแกล้มด้วยกันอันนี้เขาจะไม่ได้ใส่ดีขมมาให้นะครับเป็นก้อยสุกที่ใครๆก็กินได้ก้อยเสือคั่วราคา 120 บาทครับต่อมาเขากำลังทำลาบเป็ดนะครับก่อนอื่นต้องเอาเป็ดไปรวนก่อนมีตับเป็ดกับเนื้อเป็ดนะครับจากนั้นก็ใส่ผงนัวใส่พริกป่นข้าวคั่วใส่หัวหอมผักชีนะครับแล้วก็หนังเป็ดทอดที่ขาดไม่ได้เลยลาบเป็ดเนี่ยแค่นี้เลยนะครับไม่ได้ใส่มะนาวเหมือนลาบหมูลาบไก่นะแล้วก็โรยใบมะกรูดทอดพริกทอดเสร็จแล้วนะครับง่ายๆเลยแต่ว่ารสชาติเป็นเอกลักษณ์มากกลมกล่อมกำลังดีเคี้ยวไปเจอหนังเป็ดทอดนี่มันสุดๆนะครับลาบเป็ดราคาจานละ100 บาทครับต่อมาเป็นกุ้งเต้นนะครับในบ่อนี่คือกุ้งฝอยเป็นๆที่เลี้ยงไว้นะครับวิธีทำก็คือเขาจะปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้วในถ้วยแบบนี้จากนั้นก็เอาช้อนกุ้งลงมาใส่ได้เลยนะครับเป็นกุ้งเป็นๆแบบนี้เลยนะก่อนกินก็เขย่าเขย่าก่อนนะครับอันนี้เรียกว่าเมนูเปิดพิสดารก็ได้นะแอบสงสารกุ้งแต่มันก็อร่อยครับกุ้งเต้นราคา100 บาทนะครับแล้วก็จะมีซอยจุด้วยของโปรดเลยเหมือนกันนะครับแต่อย่ากินบ่อยนานๆกินทีได้แต่จะกินทั้งทีต้องครบสูตรแบบนี้นะครับร้านอาหารญี่ปุ่นเขาจะมีตู้โชว์วัตถุดิบนะครับของไทยก็มีนะโชว์เนื้อแบบนี้เลยนี่แหละครับของดีจานนี้ก็จะมีทั้งเนื้อสดตับสดสบายนางแล้วก็ผ้าคีริ้วนะครับเสิร์ฟพร้อมกับผักเยอะๆมีพริกสดกระเทียมสดนะครับผักชีใบเลื่อยผักชีไทยมาทั้งรากเลยนะแตงกวานะครับมะระอันนี้กินกับซอยจุเข้ากันมากน้ำจิ้มขมนะครับทุกอย่าง texture มันจะต่างกันหมดเลยนะเนื้อก็จะนุ่มไม่เหนียวนะครับรสชาติเข้มข้นผ้าคีริ้วก็จะออกเหนียวนิดนึงมีให้เคี้ยวนะครับสบายนางก็จะกรุบๆส่วนตับก็จะนุ่มไปเลยแล้วก็ไม่คาวเลยซอยจุชุดนี้ราคา200 บาทครับแล้วก็หม้อนี้นะครับเป็นต้มแซ่บเอ็นแก้วราคา180 บาทเป็นต้มแซ่บน้ำข้นนะครับอันนี้ก็ไม่เคยกินนะใส่เลือดใส่พริกป่นแล้วก็มาปรุงนอกหม้อนะครับใส่น้ำปลามะนาวเอ็นแก้วมันนุ่มเด้งแต่ว่าน้ำต้มแซ่บจะแซ่บแบบเบาๆพอซดน้ำได้รสกลมกล่อมไม่โดดมากนะครับแล้วก็จะมีอ่องปูนาย่างนะครับราคา80 บาทอันนี้ของชอบเลยอากาศหนาวๆเมื่อก่อนนะครับย่างปูนาแล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆจิ้มลงไปรสชาตินึกถึงวัยเด็กเลยนะครับแล้วก็เป็นไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับพลาดไม่ได้เลยจานนี้180 บาทครึ่งตัวนะครับเป็นไก่บ้านเนื้อแน่นย่างแห้งๆแต่ไม่แข็งหนังกรอบหอมเครื่องเทศที่หมักลงไปนะครับกินกับส้มตำอร่อยมากแล้วก็ไส้กรอกอีสานนะฮะจานนี้130 บาทเป็นไส้กรอกทอดนะครับจะเน้นเครื่องเทศเยอะๆหน่อยแล้วก็รสชาติเปรี้ยวกำลังดีสรุปโดยรวมนะครับอาหารที่นี่เป็นสไตล์แบบอีสานแท้บางอย่างก็ไม่เคยกินนะครับแต่ถ้าให้ชอบที่สุดของวันนี้เลยเนี่ยก็ขอเป็นลาบเสือแล้วกันนะครับมันกินง่ายและมันก็อร่อยดีครับกับพวกส้มตำทั้งหลายที่มีปลาร้านะครับนั่นแหละครับอร่อยยกนิ้วให้เลยมากันได้นะครับที่ร้านตำกระฉูดสาขาพัฒนาการตัดใหม่ครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 11 โมงไปจนถึง 5 ทุ่มวันนี้ลาไปก่อนพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ